เพชรดี มณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคัม แดงก่ำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนิลกาฬ มุกดาหารหมอกมัว แดงสลัวเพทาย ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสังวาลสายไพฑูรย์นี่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อแร่นพเก้านะครับ ของคนสมัยโบราณนะครับหรือว่าเนื้อแร่รัตนชาติ หรือว่าเพชรนพเก้าเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าตาแปลกๆหน่อยตรงนี้นะครับ สังวาลสายไพฑูรย์เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเหมือนกับว่ามันหายากอะไรอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับ เขาก็เลยมาใช้พวกแคทอายเป็นเพชรตาแมวอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้สังวาลสายไพฑูรย์แบบคือแบบสมัยก่อนเลยนะครับ แล้วตรงนี้จะมีเพชรเป็นเพชรดีนะครับเพชรดีแบบโอ้โหงามงามมากมากเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนพระนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเปิดดูเนื้อหาของพระสมเด็จนะครับที่พระพุทธจารย์โตนะครับได้สร้างเอาไว้นะครับ นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกุของวังนะครับจะเป็นของวังหน้านะครับ เป็นวังหน้านะครับนะครับ ก็มีแต่วังหน้านะฮะที่จะมีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้นะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับภาษีส่วนหนึ่งนะครับ ก็เข้าวังหน้านะครับ วังหน้านะครับ จากที่ผมศึกษาข้อมูลมาก็ จะเป็น เป็นวังที่ ให้กับรัชทายาทนะครับ ผู้ที่จะมาสืบบัลลังก์ต่อไปนะครับ ประทับอยู่นะครับ อืม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ เรื่องราวของวังหน้า กันพอสังเขปนะครับ โอเค ก็จากคำกรที่ผมอ่าน เมื่อตอนต้นนะครับ เพชรดีมณีแดงเนี่ยนะครับ เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคัมนะครับ แดงแก่กำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนินการ มุกดาหารหมอกมัว แดงสลัวเพทาย สังวานสายไพฑูรย์ ก็จะเป็นคำกรโบราณที่ผูกชื่อแร่รัตนชาติมงคลทั้งเก้าชนิดลงไปนะครับ เพชรดีเนี่ยหมายถึงเพชรสีขาวน้ำสะอาดนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือแบบ สวยมากเลยนะครับ คือน้ำเนี่ย สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะฮะ ข้างล่างนี่ชมพูชมพูอาจจะเป็นเอ่อ เหมือนพวกเพทายอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อนะครับ มาดูเขียวใสแสงมรกตนะครับ นี่นะฮะ เป็นตัวนี้นะ ส่องกันดูครับ นี่นะครับมรกตแบบ สวยจริงๆนะครับ เป็นแบบเป็นแร่นะครับ ยังไม่ยังไม่ใช่อัญมณีอัญมณีก็คือต้องเอามาเจรไนก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นก้อนแร่นะครับ เป็นแร่รัตนชาตินะครับ รัตนะจริงๆมันแปลว่าสามอย่างนะครับ แต่ อาจจะเป็นสามชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบประสามประเทศหลักๆใหญ่ๆเนี่ย ที่ต้องจำเอาไว้เนี่ยไอ้พวกก้อนหินสวยๆอย่างเงี้ยเขาเล่นเขาเล่นหากันไว้อะไรเงี้ยอาจจะประมาณนี้หรือเปล่านะฮะผมก็ผมก็งงเหมือนกันนะฮะ เพราะอย่างนพเก้าเนี่ยนพนพเก้าเนี่ยก็คือ มันก็แปลว่าเก้าอ่ะนะฮะ อันนี้จะเป็นแร่รัตนชาติคนคือคนสมัยโบราณนะครับ เขาจะเรียกหากันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวมาต่อกันที่มณีแดงก็คือทับทิมนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นทับทิม นะฮะนี่ มาดูสองตัวทับทิมกัน นี่นะฮะมีทับทิม นี่นะฮะ เพชรดีมณีแดงนะฮะมณีเนี่ยมณีแดงนะฮะเป็นทับทิมนะครับ แล้วก็ เพชรนี่แบบสวยมากครับ ต่อไปก็เหลืองใสสดบุษราคำนะครับ เหลืองใสสด อันนี้น่าจะเป็นเม็ดเม็ดกลางเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ บุษราคำ ก็คือน้ำเนี่ยสวยมากนะครับ เอาไปเจรไนหน่อยสวยมากเลยนะครับ ประมาณว่าเนี่ยถ้ามันอยู่ในวังหน้าเนี่ยก็คือถวายให้ พระมหากษัตริย์เลยนะครับเนี่ย สวยจริงๆครับอันนี้ ใสใสปิ๊งเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะครับ แดงแก่ก่ำแก่ก่ำจะเป็นนี่นะครับ นี่ครับ แดงแก่ก่ำโกเมนเอก ก็คือ ถ้าบอกว่าโกเมนเนี่ยปกติจะเห็นเป็นสีแดงเลือดหมูแต่แบบสีเนี่ยคือมันก็มีนะ หายากมากๆเลยนะครับเนี่ย สีมันใสขนาดนี้นะครับ เพราะว่าโกพลอยโกเมนเนี่ย เราเอาไปเจรไนมันก็ยังไม่ค่อย สะท้อนแสงเท่าไหร่นะมันจะมืดๆนะ เดี๋ยวมาดู ต่อที่ ต่อไปก็จะเป็น สีหมอกเมฆนินกานะนี่นิน นิน ตัวเนี้ยคือสมัยใหม่เขา จะเอานินออกไปไปเอาซัฟไฟร์อะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ แต่เนี่ยคือเป็นแร่รัตนชาติเนี่ย นิน สวยดีนะครับ อืม นี่นินนะครับ ต่อไปก็มุกดาหารหมอกมัวอ่า นี่นะครับ นี่นะ อืม ต่อไปก็แดงสลัวเพทาย อ่า คิดว่าเป็นอันนี้นะครับ ชมพูออกชมพูหน่อยนะครับ เพทาย ก็คล้ายๆเพชรนะครับ แต่เพทายสีเนี้ยนะฮะอาจจะหายากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับ สีสีใสๆอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกับเพชรนะ ต้องขอโทษด้วยครับรถเสียงรถเสียงดังนิดนึงพอดีผมเอา มาถ่ายทำที่ทำงานฮะอืมติดถนนนิดนึงนะ ต่อไปอันสุดท้ายก็อ่ามุกดาหารอ่าเป็นสังวานสายไพฑูรย์นะฮะ ก็คือ คิดว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนกับอ๋อ เนี่ยเป็นเส้นเลยเห็นไหม สวยเลยอย่างกับลูกแก้วนะครับเห็นไหม เนี่ยสังวานสายไพฑูรย์ นะฮะ เหมือนกับเรื่องของอ๋อ เรื่องของทับทิมสยามนะครับ ที่มัน หาไม่ได้แล้วนะครับ ผมคิดว่า ผมคิดว่าสมัยก่อนนะครับเขาจะใช้พลอยชนิดนี้จะอยู่ในกลุ่ม เพชรนพเก้า แทนหินแคทอาย อย่างในปัจจุบันนะ ก็ เพชรดีก็หมายถึงเพชรสีขาวน้ำสะอาดมณีแดงก็ทับทิมเขียวใสแสงมรกตก็เอเมอรัลด์นะฮะเหลืองใสสดบุษราคัม ก็คือบอยพลอยบุษราคัม yellow sapphire นะครับ แดงแก่ก่ำโกเมนเอก ก็คือพลอยโกเมนนะฮะหรือว่า garnet นะฮะ สีหมอกเมฆนิลกาฬก็คือนิลนะครับหรือว่า black spinel นะครับ มุกดาหารหมอกมัวก็คือพลอยมุกดาหาร moonstone นะฮะ แดงสลัวเพทายพลอยเพทายหรือว่า yellow อ่า zircon นะครับ สังวานสายไพฑูรย์ อ่าตอนนี้มันจะเป็นเพชรตาแมวเหมือนว่ามันหาไม่ได้แล้วนะฮะ จะเห็นอ่า เห็นพระธาตุแบบ เหมือนกับ มันหนาแบบ ประกายเพชรนะฮะเนี่ย โหแบบ เหมือนเหมือนก็มี ผงเพชรหรืออะไรเนี่ยนะครับระยิบระยับเลยเต็มองค์พระนะครับ แล้วองค์เนี้ยก็นอกจากฝังนะครับเขาก็จะ เอามา ผสมนะครับเอาพวกผงผงเนี่ย และรัตนชาตินะผสมลงในเนื้อพระ ส่วนเรื่องความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับเพชรนพเก้านะครับ ก็มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เราก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ นั่นก็คือแหวนพิรอดเพชรนพเก้านะครับ ที่หากเป็น แม่ทัพสวมใส่นะครับ ก็จะนำพามาสู่บารมีชัยชนะ จะเห็นได้จากทหาร ยศนายพลหลายท่านนะครับ มักจะสวมใส่ ยิ่งอยู่ในพระสมเด็จที่สุดยอดเกจิแห่งยุครัตนโกสินทร์เป็นผู้สร้างนะครับ จากการตรวจสอบมีทั้งโรยหน้าแม่พิมพ์นะครับ และคลุกเคล้าผสมลงไปในมวลสาร และจาก องค์อื่นๆนะครับ ของกุวังเนี่ย จะเห็นว่ามีทั้งเป็นพระสมเด็จ ที่ฝังก้อนแร่และ เศษผงแร่รัตนชาตินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ประดับฝังแร่เพชรพลอยจะเป็นของกุวังหน้า เท่าที่เห็นนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ประวัติของกุวังหน้ากันสักหน่อยแล้วกันนะครับ กุวังหน้านะครับ หรือที่เซียนหลายท่านมักเรียกกันว่ากุวัดพระแก้วนะครับ สมเด็จวัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องนะครับ ควรเรียกว่ากุวัดพระแก้ววังหน้านะครับ ซึ่งก็คือวัดบวรสถาน สุทธาวาสนะครับ ไม่ใช่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดนั้นเรียกว่า วัดวัดพระแก้วนะครับ เรียกว่าวัดพระแก้ววังหลวงนะครับ ไม่ใช่ วัดพระแก้ววังหน้านะฮะ คนละที่กันนะครับ ซึ่งในกุวัดพระแก้วก็รู้สึกจะมีด้วยนะฮะก็ก็มีเหมือนกันนะ และข้อมูลการสร้างก็ค่อนข้างสับสนส่วนใหญ่เข้าใจว่ากุวังหน้าเริ่มสร้างช่วงรัชกาลที่ห้านะครับ คือปี สองพันสี่ร้อย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ แต่มีสมเด็จหยก ที่มีตาประทับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ ซึ่งกุวังหน้าอย่างน้อยๆก็ช่วงรัชกาลที่สี่ นะฮะ ซึ่งยังมีกุวังหลังอีก อีกด้วยนะครับ ซึ่งไอ้กุวังหลังเนี่ยนะฮะ ก็ยิ่งทำให้เราสับสนเข้าไปใหญ่นะครับ กับรัชกาลที่สี่หรือรัชกาลที่ห้านะ จากที่ผมดูข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ กุวังหลังจะเป็นของรัชกาลที่ห้านะครับ แต่กุวังหน้าเห็นว่ามีแต่ผมก็ยังไม่เจอหลักฐานที่มันชี้ชัดนะครับ ก็ยังไม่สรุปนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ ในปัจจุบันนะครับบริเวณนั้นนะครับก็กลายเป็นมหาลัยสนามหลวง อพอเข้าเรื่องนี้จะไม่พูดถึงตำนานคำสาปแช่งของวังหน้า ก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตำนานนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องก็เกิดจากกรมพระราชวัง บรม มหา สุรสิงหนาถนะครับ ก็พระองค์ก็เป็นพระอนุชาธิราชของรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ คือพระองค์ก็สร้างวังหน้าขึ้นมานะครับ แล้วทรงมีความหวงแหนในทุกสิ่งที่อยู่ในตำหนักนะครับ จนพระองค์ประชวรใกล้สวรรคตนะครับจึงให้บ่าวไพร่นะครับพาชมวัง แล้วพระองค์ก็ทรงสาปแช่งไว้ดังนี้นะครับ ขนาดทอดพระเนตรสิ่งต่างๆในวัง ของเหล่านี้กูอุตส่าห์ทำด้วยความคิดและเรี่ยวแรงเป็นหนักหนา หวังจะอยู่ชื่นชมนานๆก็ไม่ได้ชม ของใหญ่ของโตของกูดีๆของกูสร้าง ใครไม่ได้ช่วยเข้าทุนอุดหนุน กูสร้างด้วยกำลัง ข้าเจ้าบ่าวนายของกูเอง นานไปใครไม่ใช่ลูกกูเข้ามาเป็นเจ้าของครอบครอง ขอให้ผีสางเทวดาจงบันดาลอย่าให้มีความสุข ต่อมา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวง อิสระสุนทรนะครับก็ได้ประทับแทนนะครับ แล้วก็เกิดอาถรรพ์ขึ้นกับม็อบนักศึกษาที่บุกยึด มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับเมื่อสิบสี่ตุลา แล้วก็วันที่เก้ากันยาสิบเก้ากันยาเนี่ยนะครับ อืม ก็ ความเชื่อเรื่อง กลับมาเข้าสู่ความเชื่อเรื่องของพวก เพชรนพเก้านะครับแนวว่าเขา ว่าอัญมณีแต่ละอย่างครับ มันมีความหมายแบบอะไรยังไงนะครับ ก็ หนึ่งนะครับมรกตเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ โกเมนเนี่ยนะฮะก็คือความปกป้อง ความชั่วร้ายนะครับการปกป้องจากความชั่วร้ายทับทิมเนี่ยก็คือโชคลาภนะครับ บุษราคัมเนี่ยก็ ก็คือความซื่อสัตย์นะครับ มุกดาหาร อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับนิลเนี่ยก็คือชัยชนะนะครับไพฑูรย์คือการครอบครองการคุ้มครองนะครับเพทายลาภยศนะครับ แล้วก็สุดท้ายเพชรนะครับ ก็ คืออาอายุยืนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะ ให้ส่องดูเนื้อหามวลสารอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ก็จะมีอ๋อ ก้อน แร่นะครับก้อนแบบเหมือนเหมือนเหมือนเม็ดพระธาตุนะครับ งอกออกมามีเม็ดหนึ่งนะครับที่ผมส่องดูนะครับ นี่นะฮะ ก้อนกลมๆเล็กๆเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม ผมซูมให้ ก็จะอยู่แถว แถวนี้นะครับเนี่ย ก้อนเนี่ยอ่า ปิดไฟ มืดเลย นี่นะฮะ แบบ เหมือนกับว่าตรงเนี้ยคือเขางอกขึ้นมาเองนะฮะ แบบ ไม่ได้ เกิดจากการทุบหรืออะไรครับ ก็คือในเนี้ยนะครับจะมีเนี่ยเห็นไหม ผงแร่ผสมด้วยนะครับ เป็นผงๆเนี่ยนะครับ เขาต้องใช้อะไรทุบนะครับถึงจะ ทุบพวกเพชรพวกอะไรเงี้ยได้นะครับ เพราะตามหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถเอาของที่อ่อนกว่าทุบของที่แข็งกว่าได้นะครับ คนยุครัตนโกสินทร์นี่เขาใช้วิธีอะไรนะครับเนี่ยก็อยากรู้นะครับ ก็เป็น อะไรที่สวยงามจริงๆนะครับ มันจะมี เม็ดดำๆนะครับเนี่ย ขึ้นปากปลายนะครับถ้าเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ กลมๆเนี่ยจะเป็น เม็ด พวกเม็ดกล้วยนะครับเพราะเขาก็ใช้กล้วยนะครับ ในการบดผสมในมวลสารนะครับ เพื่อให้มันเหนียวนะครับ เราเราปั้นเราเอาไปอัดแม่พิมพ์เนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ นี่ด้านข้างครับดูการยุบย่น นี่จะมีเห็นเหมือนกับผงแร่อยู่นะครับ ซูมแล้วมันไม่ค่อยชัดแต่เอาภาพธรรมดาแล้วกันนะครับ ก็กระจายอยู่ตามองค์พระนะครับ พวก ผงแร่นะครับ แต่บางองค์ที่ผมดูก็คือเต็มทั้งองค์ก็มีนะครับ นี่ก็จะ เนื้อ เป็นเนื้อยุคต้นนะครับ เป็น เนื้อผงปูนนะครับ ผงปูนวิเศษ แม่พิมพ์นี้นะครับ ก็เป็นสมเด็จโตนะครับ แกะขึ้นมาเองนะครับ จะเป็นช่วงยุค ไม่ได้ยุคต้นตอนต้นนะครับ ถ้ายุคต้นตอนต้นเนี่ยจะเป็น ชาวบ้านนะครับ ผู้ตระกูลช่างหล่อนะครับ จะมาช่วยแกะ อันนี้เหมือนกับว่า ช่วงรัชกาลที่สี่นะครับ เพราะว่าอยู่บรรจุอยู่ในกุวังหน้านะครับ อย่างต่ำๆก็พศสองพันสี่ร้อยหนึ่งนะครับ ตามสมเด็จหยกนะฮะ ที่มีบันทึก ปั๊มในแผ่นทองคำเปลวนะครับ ขวดหัวโตสองสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะ อันนั้นเป็นหลักฐานยืนยัน เนี่ยจะมีคราบดินอยู่เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นลักษณะคราบดินของวังหน้า ดินแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ภายใน องค์เจดีย์นั้นๆนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราว ของพระสมเด็จ ฝังแร่รัตนชาตินะครับ หรือว่า เพชรนพเก้านี้นะครับ ครั้งหน้าก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ว่ารายการเซียนพระของเรานะครับ จะนำเสนอพระเครื่องเรื่องอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ